สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยสำหรับรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สอนโดยคุณครูฝนค่ะ วันนี้คุณครูฝนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันในเรื่องของคำนาม เด็กๆรู้ไหมคะว่าคำนามคืออะไร ถ้าไม่รู้วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้ความหมายของคำนามกันดีกว่า คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ค่ะ เรามาดูตัวอย่างของคำนามที่ใช้แทนชื่อคนกันเลยนะคะ ได้แก่ หมอ พยาบาล นักดับเพลิง ตำรวจ พ่อครัว จิตรกร ชาวนา ครู และนักร้องค่ะ ต่อไปเรามาดูคำนามที่ใช้เรียกชื่อสัตว์กันนะคะ สัตว์ตัวแรกได้แก่ ม้าลาย เสือ ลิง ฉลาม จระเข้ ช้าง หมี ไดโนเสาร์ และเม่นนั่นเองค่ะ คำนามที่ใช้เรียกแทนชื่อสิ่งของ ได้แก่ เก้าอี้ ตะกร้า กระทะ รถยนต์ เครื่องบิน เรือ รองเท้า พัดลม คอมพิวเตอร์ค่ะ ต่อไปเป็นคำนามที่ใช้เรียกสถานที่ ได้แก่ โรงพยาบาล โรงเรียน สถานีน้ำมัน ร้านตัดผม ไปรษณีย์ ซุปเปอร์มาร์เก็ต สวนสาธารณะ สวนสนุก ร้านกาแฟ เป็นอย่างไรกันบ้างคะวันนี้คุณครูฝนพาเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของคำนามกันไปแล้ว ยังไงแล้วฝากเด็กๆทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝนก็ขอสวัสดีเด็กๆทุกๆคนค่ะ